ครับสำหรับ หมู่บ้านเกาะจิกนะฮะเริ่มตั้งแต่ครอบครัวผมก่อนมีการนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะฮะมา สืบสานใช้กัน อย่างยาวนาน นะฮะที่ทำกันมาหลายปีนะในเรื่องของการอนุรักษ์ แล้วก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ทางทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าชายเลนการทำปะการังเทียม การทำซั้งเชือก ทำสาหร่ายเทียมหญ้าเทียมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะฮะเพื่อ ฟื้นฟูและรักษา สิ่งแวดล้อมในทะเลนะครับ มีการพัฒนาในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะฮะ มาผลิต กระแสไฟฟ้าใช้นะสำหรับ คนในชุมชน นะทุกๆครัวเรือนนะครับ นะโดยหลักๆเนี่ยเราใช้ พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์นะฮะปัจจุบันนะฮะก็ พูดได้ว่าเกือบ 100% นะครับในบ้านนะฮะ ในพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9นะพระองค์ท่านกล่าวว่าพลังงานเนี่ยเราใช้ทุกวันนะฮะ วันหนึ่งมันก็หมดควรจะต้องหาพลังงานทดแทนนะเข้ามาช่วยเข้ามาใช้ทดแทน กับพลังงานหลักที่เราใช้อยู่ รักพ่อพอเพียงเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน